สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวผลสำรวจความต้องการในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในช่วงก่อนที่จะมีวัคซีนเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ก็คือผลการสำรวจในกลุ่มเจ้าหน้าที่แล้วก็กลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้อง ประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนในช่วงเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงนั้นยังไม่มีวัคซีนทุกคนก็ ตัดสินใจบนข้อมูลที่มีนะคะ ความรู้ก็ยังไม่หลากหลายเท่าตอนนี้นะคะ มาดูกันว่าแต่ละสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะวงการสาธารณสุข เขายินดีฉีดวัคซีนกันเท่าไหร่ มีคำยืนยันนะคะ จากรองศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ท่านเป็นประธานสมาคมซึมเศร้าในเด็กแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วเป็นประธานมูลนิธิสมาคมศึกษาเรื่องไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็รายงานผลการสำรวจในกลุ่มของแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล แล้วก็อสมรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในสายสาธารณสุขนะคะ มาดูกันว่าแต่ละกลุ่ม มีใครที่ยินดีฉีดวัคซีนมากที่สุด น้อยที่สุดนะคะ ผลเป็นดังนี้ค่ะ
ก็มีแบบสำรวจ นะครับในบุคลากรทางการแพทย์กับทางทางอสมนะฮะ ห้าหมื่นกว่าคนตอนช่วงเดือนมกราถึงกุมภานะตอนก่อนที่วัคซีนจะมานะมีเยอะเลยทั้งแพทย์ทันตแพทย์เภสัชพยาบาลอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอื่นๆท่านดูตรงนี้นะครับท่านอสมเนี่ยยินดีรับ covid vaccine เนี่ยมากที่สุดมากกว่าหมออีกนะ นะครับแล้วพยาบาลก็ยินดีรับ covid vaccine น้อยที่สุดเลยนะครับตอนตอนนั้นคือยังไม่มีวัคซีนมาแต่ตอนนี้ตัวเลขขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวเลขแต่สังเกตดูว่ายินดีรับเนี่ยนะประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเภสัชสี่สิบพยาบาลต่ำที่สุดคือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เอ่ออสมสูงที่สุดคือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ดีสิครับรีบๆฉีดนะจะจะจะได้ประโยชน์
อันนั้นคือผลสำรวจก่อนที่จะมีวัคซีนเข้ามานะคะ แต่ว่าณวันนี้ตอนนี้คือ วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่ฉีดวัคซีนมากที่สุดก็คงจะเป็นพยาบาลนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดแล้วก็ได้ทำหน้าที่ซักประวัติคัดกรองทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้วัคซีนก็ยังไม่พอที่โรงพยาบาลของเรานะคะ แพทย์ก็ฉีดทุกคนเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลก็ฉีดกันมากเลยค่ะ เพราะว่า ช่วงแรกนะคะให้สำรวจข้อมูลแต่ช่วงที่จองจริงนะคะ เขาจองฉีดกันเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับเข็มที่สองกันไปแล้วนะคะ แล้วก็อสมของเรานะคะ ที่เคยลงชื่อไว้ พอถึงตอนจริงก็เปลี่ยนใจนะคะ ก็มีหลายคนที่ถึงคิวแล้วไม่ฉีด โควต้าที่เหลือก็จัดสรรให้คนที่จองไว้ก่อนนะคะ แล้วช่วงนี้ก็มีวัคซีนของ แอสตราเซเนกาเข้ามาป้าปอก็อยากให้ไปฉีดกันนะคะ ตอนนี้ในความเป็นจริงก็คือบุคลากรทางการแพทย์ฉีดมากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายแรก เพราะว่าจะต้องไปดูแลคนอื่นค่ะ สำหรับประชาชนที่ยังไม่มั่นใจ ก็คิดดูใหม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็ข้อมูลแบบสำรวจความต้องการวัคซีนมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ